สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของพี่เบียร์ครับพี่น้อง พี่เบียร์หรือว่าไฮโซเบียร์ตึกใบหยก พี่น้องครับ อยู่กรุงเทพฯนี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วกับบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ หลังจากที่บอสบิ๊กเปิดฟินแลนด์คาเฟ่อยู่ขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีพี่เบียร์นะครับพี่น้องไปคอมเมนต์นะครับ ลาวก็บอกว่าลาวเนี่ยนะครับอยากไปจังนะครับ และสัญญาว่าจะไปแน่ซั่นพี่น้อง ป๊าดนะครับ ก็คือว่าไปฟินแลนด์นะครับ ฟินแลนด์คาเฟ่ของบอสบิ๊กอยู่สาขาขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ ทำให้หลายคนหลายท่านเนี่ยก็รู้สึกปลื้มปริ่มนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์ตอบกลับพี่เบียร์แบบนี้นะครับพี่น้อง ลาวก็บอกว่าดีใจมากครับนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์ตอบกลับทันทีนะครับ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะครับ บอสบิ๊กก็บอกว่า เจ้าของตึกใบหยกนักธุรกิจหมื่นล้าน เพิ่นกะจั่งแม่นเมตตาผมคักน้อ คุณเบียร์ ซั่นพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี้ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปเมมของพี่เบียร์ก่อนครับพี่น้องนะครับ FC ก็เข้าไปบอกว่าอยากให้บอสบิ๊กเนี่ยครับไปเปิดคาเฟ่อยู่กรุงเทพฯนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าไปเปิดคาเฟ่เนี่ย สาขา 3 เนี่ยอยู่ตึกใบหยกโลดซั่นพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่นะครับพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ หรือว่าบอสบิ๊กอาจจะมาเปิดฟินแลนด์คาเฟ่นะ สาขาต่อไปอยู่กรุงเทพฯก็ได้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าพาร์ทเนอร์ลาวก็รู้จักคนหลายครับพี่น้อง บอสบิ๊กนะครับ ไปไสมาไสเนี่ยก็มีแต่คนฮักนะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าบอสบิ๊กพร้อมเนี่ยก็บ่แน่นะครับ อาจจะมาเปิดที่กรุงเทพฯก็ได้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็เชียร์นะครับ จั่งท่านนี้ก็บอกว่า อย่าบอกนะว่าคุณเบียร์จะชวนฟินแลนด์คาเฟ่มาเปิดที่ กทม. เชียร์เชียร์ค่ะ FC ที่ กทม. ก็คือว่า FC อยู่กรุงเทพฯนะครับ และปริมณฑลเยอะมาก ปังแน่นอนค่ะ ป๊าดพี่น้องนะครับ ก็เป็นไปได้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าผู้ใหญ่บ้านรีบกดถูกใจและติดตามเลยจ้านะครับ คนหนึ่งก็บอกว่า FC นะคะคุณเบียร์นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าและต้องสั่ง เพียวมัทฉะ ใช่ไหมคะ อิอิ FC คุณเบียร์ ซั่นพี่น้อง ป๊าด พี่น้องนะครับ FC คุณเบียร์ก็มาคอมเมนต์ในเพจบอสบิ๊กคือกันครับพี่น้องนะครับ ป๊าดนะครับ แล้วก็ FC บอสบิ๊กเนี่ยก็เข้าไปส่องเพจของคุณเบียร์เช่นกันครับพี่น้องนะครับ เอา พี่น้องนะครับ รอเบิ่งครับพี่น้องนะครับว่าคุณเบียร์มาแล้วเนี่ยจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ หรือว่าจะมีพาร์ทเนอร์ร่วมกันไหม หรือว่าจะทำอะไรร่วมกันหรือเปล่า หรือว่าจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆร่วมกันหรือไม่ อันนี้ต้องรอเบิ่งครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าล่าสุดเห็นพี่เบียร์นะครับ กับยูทูบเบอร์นะครับ หลายๆท่านนะครับ เพิ่นไปเล่นสงกรานต์ครับพี่น้องนะครับ เช่นนิกกี้นะครับ เพิ่นก็ขับรถเล่นน้ำสงกรานต์กับคุณเบียร์นะครับพี่น้อง คอนเทนต์นั้นก็คนเบิ่งหลายแสนคือกันครับพี่น้องนะครับ ก็บ่แน่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยอาจจะได้ทำคอนเทนต์กับคุณเบียร์ก็เป็นได้ อันนี้ต้องรอเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ เอา นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ